หลังจากคลิปที่แล้ว ผมโดนตัวเกมโชว์ rate ระยำใส่ และการเงินผมคงไม่ราบลื่นหลังจากนี้ เจ้าแทโอ C2 ที่มีคงแบกทีมผมไม่ไหว วันนี้ครับจัดไป 400 โล ให้โลกรู้ไปเลย เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่ง จัดเลยที่เปทูวิน เสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้น เพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมาย ราคาโคตรถูกจ่ายสบาย จะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆ เยอะแยะมากมาย ผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับ ผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลง ขับรถกินข้าว แม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับ และอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที 100 บาทเลยนะครับผม เอาละครับผมโอ้โห วันนี้นี่ครับแทโอ C2 ของผมเนี่ยมันก็รู้สึกว่าแม่งไม่เก่งอีกต่อไปผมรู้สึกว่าวันที่ผมอัดวันนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะผมก็อยู่ตามหัวแถวอยู่นิดนึงนะครับพี่ๆหัวแถวนี่อาจจะฟาร์มประดับ แต่ว่าผมด้วยคำว่าไม่ได้เล่น real time แล้วก็การ on คลิปเนี่ยไม่ได้ออกแบบทันทีทันใดนะครับผมก็อาจจะทำให้การตามของเราเนี่ยมันช้าลงนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงเพื่อนๆสนุกและเมามันอย่างแน่นอนนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตเจ้าบักแทโอโทแอร์ของเราสักนิดนึงตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่า C2 เนี่ยมันใช้แล้วคันไม้คันมือรู้สึกว่านอนไม่หลับกระสับกระส่ายเครื่องยนต์มีปัญหาอยากจะกดยาฆ่าหญ้ามาสัก2กระป๋องนะครับแล้วฉีดใส่มันซะมันจะได้ตึงๆอย่างที่เรารู้กันว่าป๋าแกเนี่ยจะเก่งมากๆนะครับถ้าได้รับ C6 rate ของแกเนี่ยจะดันขึ้นไปถึง 100% แล้วการที่แกมี cri rate 100% นั่นก็หมายความว่า monster ต่างๆเนี่ยจะได้ด่าบุพการีกันอย่างแน่นอน เพราะว่าแกจะโหดเป็นอย่างมากนะครับซึ่งตอนนี้เราจะสังเกตได้เห็นได้ชัดเลยว่าแทโอผมต้องมานั่งทำ cri rate ถึง 74 เพื่อที่จะปาด skill ออกไปให้คมและชัดเจน การที่เราอัพแทโอเราจะได้อะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับก็คืออารีนานะครับเข้ามาดูได้เลยตัวอารีนาเนี่ยนะครับจะทำให้เราได้เพชรสะสมในระหว่างสัปดาห์นะครับตอนนี้อยู่อันดับประมาณ 19 ของเซิร์ฟเราอะนะครับก็จะได้เพชรสะสมในระหว่างสัปดาห์ การแบกเด็กๆ การแบกน้องๆเนี่ยก็จะทำให้ได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่เยอะขึ้นนะครับตอนนี้ใครไหวนะครับมาจนถึง 14 แล้วก็ save ไว้ก่อนนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยฟาร์มทรัพยากรได้ดีนะครับอย่างเช่นลูดี้ตัวนี้ผมก็ได้จากการฟาร์มเรียกได้ว่าหวานเจี๊ นะครับผมแจกกันแบบฟรีๆเพชร 21,000 นะครับวันนี้ก็เลยเป็นที่มาทำให้ผมจะต้องสเปนเงินของผมที่กำลังจะไปเที่ยวนะครับเอามาลงกับเกมดีๆแบบนี้นะครับเลทระยำใจขนาดนี้ก็คงจะเพลิดเพลินกันกับคลิปวิดีโอนี้ขอให้เพื่อนๆเสพให้อร่อยนะครับไม่ว่าจะกำลังทานข้าวอยู่หรือว่ากำลังดูเพื่อที่จะหลับนอนบอกเลยว่าผมจัดให้อย่างเต็มข้อเต็มเหนียวกดรับเลยแล้วกันเป้งอาจจะดูไม่เยอะแต่บวกกับเพชรที่ผมฟาร์มมาแล้ววันนี้เรามาซัดจนถึง400 โลครับผมตบมือแล้วก็กดไลค์เพราะว่าวันนี้เราจะไปลั่นกันหน่อยละกันนะครับน้องๆกดรับเลย 21,400 ใบไอ้ฟุกมันมาเอาแทโอชุดใหญ่วันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยครับผมโลแรกไม่ต้องเป็นการเสียเวลาดิ้งดิ้งดิ้งลุ้นกันแบบยาวๆเงียบกริบ สัญญาณไม่เอากูแล้วอะดิน่าจะถามซะหน่อยว่าเกมมันไม่เอาพี่ฟุกแล้วเหรอครับทำไมถึงทำอย่างนี้ขอดูหน้าหน่อยยังมีอีกหลายตัวใช้ได้ครับเพราะว่าทีมของผมตอนนี้ฟาร์มวัว10อยู่เหมือนกับว่าต้องเปลี่ยนเดซี่นะครับแบ็คโรดมันแพทเก่าละ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับกันเดทได้นะครับผมตัวนี้ไม่แย่นะครับสำหรับโลแรกไปกันต่อการันตีเราอยู่ที่76นะครับมันคงไม่ทำร้ายผมขนาดนั้นหรอกใครมันจะดวงซวยจบ400ใบนี้ที่ 44วะ ใครมันจะดวงซวยขนาดนั้นวะเฮ้ยกูถามหน่อยเหอะคือผมเคย ได้กูแทโอ 42อะอย่างปกคลิปกูอะแทโอ 42 เพราะของเก่าผมนี่ลั่นไป 40อะบอกเลยว่าออกรัวๆโกโบโกไทยอะไรนี่มันจะไม่รักกูเลยเหรอก็ไม่เป็นไรไม่รักก็ไม่ต้องรักมาดูกันหน่อยดีกว่า มีตาสัญลักษณ์เพชรไอ้นี่มาไวนะมันรู้งานผมสีส้มอย่างนี้ขออนุญาตเจอกับไอ้หญิงยโสคนนี้หน่อยหวานเจี๊ยบมาอีกหนึ่งตัว นี่ตั้ง40รวมกับเซิร์ฟนี้ด้วยกูแทโอ C20 เลยเนี่ยเราเห็นไปแล้วรอบนึงไงรอบนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้น้ำแตกขนาดนั้นแต่ก็เท่นะครับเอามันนับ rate ใหม่เลยนับใหม่กูว่าเปิดใหม่ แต่โอยฟุก rate มันจะ100แล้วอะดิ มันจะไม่ต้องไปใส่เซ็ตกากๆแล้วอะดิ แล้ว เซิร์ฟนู้นเดียวโลนผมแม่งสัตว์ส้มข้ามกันแบบปิ้นๆนะแต่นี่เรามันร่วมสนุกแจมๆนะครับ ไม่ใช่เอาไปเลยโนโฮได้รอบแรกนะ แอมไอตัวนี้มีดราม่าอยู่นิดนึงเอามาก่อนยังไม่มามันยังดื้อมันยังซนมีคนพิมพ์ในแชทบอก320ใบก็ยังไม่ค่อยได้มันมีคนที่ดวงซวยเหมือนผมเหรอวะมาผมพาไปกอดคอกันหน่อยดีกว่าวะเฮ้ยจอบันบู นี่เสียงภาคไทยว่ะเงือกน้อยสอบังกวย ไม่ใช่ไม่ดีละแบบนี้อาการไม่ค่อยดีละอีวานเดี๋ยวนี้เขาไม่ฟาร์มมังกรกันเนาะแลคคูนเมดูซ่ากูมั่วไม่ต้องห่วงครับกูเดามั่วอีวานอุ้ยอีวานมาเยอะอยู่แปลกๆละ จูฟี่แปลกๆแล้ว
ขอให้โชคดีนะ
จ้าโชคดีแน่นอนไอ้น้อง โอเค มาเหมือนเดิมครับเอเลี่ยน ส่งเริ่มไม่ดีโอ้โหชัดเลยแลคคูนซิตี้ไอ้หยา ไอ้หยา ไอ้หยาหลังก้าตายแล้วพี่น้อง ไอ้หยา ต้นคลิปเนี่ยทรงเหมือนจะดีนะท้ายคลิปเนี่ยลายมึงออกอีกแล้วเลดระยำระยำมึงออกมาอีกแล้วนะเรามาเปิดเราไม่ได้เอาเงินมาโยนไอ้น้องให้พี่ได้ดิบได้ดีหน่อยเว้ยเหลือ100 ใบแล้วอยากเปิดเพชรสดเยอะจะเอาไปฟาร์มขอ C6 100 การันตีมีโอกาสออกเทวะ 10% และไอ้ฟุกมันคมตัวเนี้ย3เผลอๆนี่ย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมนะเซิร์ฟนู้นนะผมบอกเลยไม่เกินฮะ ขนาดนี้ยังไม่การันตีเลยแปหลุดลุงนะไม่มีเสียงแบบกรุ้ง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 เฮ้ย โอ้โหได้ตัวเดียวจริงว่ะแล้วได้เทโอด้วยหรือเปล่าเขาไม่รู้นะไอ้หยาไม่มีเม็ดชิปหายเลี้ยวไม่คุ้นเลยไปตามสัญลักษณ์ข้างบน ไอตัวเวทสายแน่เลยอ่ะไอตัวเวทสายอ้าวโห กูบอกแล้วไม่คุ้นมึงมาผิดตู้แล้วไอ้น้อง แอดก้าโอ้โหเอ็นดูตลอดเวลา มิโอโอ้โหเจอเด็กเขาเล่นลิ้นเล่นเลี้ยวอะดิมาได้ไงมึงข้ามตู้มาได้ไงน้อง โอ้โหกลับป่าพายอนไปไวๆเลยนะคือเปิดและเกลือแล้วก็เลยแบบพูดอะปลอบใจอะ เดี๋ยวมันก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเลยนะ แสดงว่าคลิปนี้ถ้าเจ๊งนี่ก็คือ C2 รู้กันนะมาก่อนเว้ย แทโอใช่แน่นอน 100% นะครับผมจริงๆมันการันตีอยู่แล้วล่ะ <laughs> เอาไปเลย ตึงๆดูดีไปกันต่อ Lady and Gentlemen อะไรอ่ะกดครับ
ฝันเป็นจริง
ฝันเป็นจริงเลท100มาเลยหนูแบกยาวๆบอกเลยว่า อันนี้ถือว่าดีแล้วนะ ซินเวียน ได้บทเรียนแล้วหรือยังอะยังอะดิไม่งั้นไม่นั่งเปิดอยู่อย่างนี้หรอก สนุกมากเลยค่ะใครมันจะไม่สนุกแล้ว เฮ้ยมีโอกาสนะโอ้โหจบ แปลกๆละ เฮ้ยไอ้นี่ skin คารอนมันเท่ดีนะหวานเจี๊ยบอยู่ ไอ้หยา เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะนั่นไงเรื่องดีๆเดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกูจะรู้อ่ะ 2ตัวครับถึงจะเป็นเรื่องดีๆของผม1ตัวนี้ยังไม่ใช่ แต่ถ้า2ตัว มีลุ้นครับ อ่อนหัดนี่ กี่ครั้งครับฟันกี่ครั้งนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ใครตอบถูกอีกากี่ตัว ใครตอบถูกว่าเมื่อกี้มีอีกากี่ตัวนะครับ ผมบอกเลย challenge รอบนี้นะครับนอกจาก500ไลค์แล้วคลิปต่อไปลงเลยใครตอบถูกว่าเมื่อกี้อีกาออกมาจากแทโอฟันกี่ตัวนะครับเอาไอดีผมไปเลยนะครับกูโกหก เอาไอดีกูไปเลย แล้วมาเนี่ยน้องเอาแล้วแล้วยุ่งแล้ว3ตัวแล้วนะ ควันดำ ที่มันได้เจอเลยดีใจ มันคงไม่เวอร์ขนาดนั้นหรอกมั้งเล ไม่เวอร์ขนาดเราจะต้องจบแบบดับพ่าย200หรอกมั้งจบเลยแล้วไอ้ฟุกมันจะดูดีมากมันจะ C6 แล้วเนี่ย rate มันจะ100มันขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นเว้ยนี่ถ้าคลิกควันดำออกคือใช่เลยเรียบร้อยนั่นนะเอาไปก่อน เมดูซ่าแบบภาคเพียงเสียงประสาน ยังไม่โดนโอ้โหเหลือจะเชื่อไปเอาพรจากไอ้ตัวนั้นก่อน
ขอให้ฝันเป็นจริง
จ้าฝันเป็นจริงเจริญเจริญ โอเคฟันไม่ออก ชัดเลย
ไม่มีใครบาดเจ็บ
คารินหน้าโคตรเหลี่ยมได้ยินเสียงเบาๆนะอันนี้มีโอกาสผมบอกแค่นั้น เฮ้ย อันนี้คือมึงกินกูเต็มแล้วนะคือออกเมื่อไหร่กูขาดตัวเดียวนะเฮ้ยมึงลืมปะเนี่ยว่ากูขาดตัวเดียวมึงกินเต็มแล้วนะเนี่ย แม่งกินเต็มแล้วครับแบบนี้กินเต็มแล้วแบบนี้มันอากาเอาผมเต็มข้อแล้วโอ้โห มันกะเอาผมเต็มแล้ววะ จูฟี่จูพีไงล่ะคะและคุณ โอ้โหเฮ้ยไม่ปล่อยผมว่ะคลิปนี้เกือบจบสวยแล้วนะถ้าผมบอกเลยจะจบสวยมากๆเลยเมื่อกี้ถ้าว่าเรามาก่อน100อ่ะ โอ้โห ชัดเลยโอกาส 50% อยู่ในมือคุณไม่งั้นคุณจะเสียเพชรเพิ่มอีก 10,000 เพชรจริง เฮ้ยไม่รู้นะครับ 50% นะไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงขอเปิดใบซ้ายก่อน จูพี่เล้าใจหรือเปล่าโอ้ไม่รู้ดูไม่รู้จริงไม่มีตาสัญลักษณ์ที่ผมหาอยู่ ผมมาเปิดมาหมดแล้ว เธอน่ะอยากเป็นร่างทดลองของฉันไหม Meteor Storm
เธอเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่า
ปั๊ม
เป็นไปตามแผน
เบลิก้านะครับผมเป็นไปตามแผนเนี่ยขอให้เจริญเจริญโอ้โห โอ้โห เล่นกับจิตใจเหรอมึงเล่นกับเหยื่อเหรอน้อง เฮ้ยมีเสียงตู้ดุ่มนะอาจจะใช่แต่ตอนนี้คือ ทรมานมากหรือทรมานน้อยเพราะเนี่ยการันตี 100% แล้วโอ้โหชัดเลย ทรมานมากหรือทรมาน มันเลือกทรมานสุดว่ะคลิปนี้นะใครคิดว่าจารย์ฟลุ๊คดวงดีนะเมื่อกี้มึงคิดผิดนะดูให้จบคลิปนะอย่าเพิ่งอิจฉาอย่าเพิ่งด่านะเฮ้ยใครกดไป500แรงเนี่ยตอนแรกมึงใจเย็นๆก่อนดูสภาพท้ายคลิปนี้แม่งระยำจริงโอ้โห อ่านหนังสือหน่อยนะมาย้ำทุกครั้งเลยโอ้โหชัด รีบไปกันต่อโอ้โหเอาสุดเลย 20,000 เพชรเพื่อแทโอตัวเดียวจาก C5 ขึ้น C6 โอ้โหพี่ก็ใจร้ายเกินไอ้จูพี่มึงไปไหนก็ไปไปกูเริ่มไม่ชอบมึงแล้วนะโอ้โห โอ้โห พี่ครับอะไรครับเนี่ยขอให้ทุกคนมีความสุข มีความสุขมากๆนะครับกับการ เพลิดเพลินนะครับกับการใช้ชีวิตนะขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับในวัยทำงานนะครับในวัยเติมตังค์นะครับผมในวัย เรียนนะครับขอให้มีความสุขมีความสุขเยอะๆนะครับส่วนผมก็เดี๋ยวฝากพี่ๆด้วยแล้วกันนะครับที่ยังอยู่กันตรงนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ TO C6 มาดูมันตรงนี้ครับนะครับผมเดี๋ยวส่วนผมเนี่ยจะขออนุญาตนะครับผมอวยพรอวยชัยให้นะครับขอให้พี่ๆเนี่ยโชคดีนะครับมีแต่เงินมีแต่ทอง ได้แต่สิ่งที่อยากจะได้นะครับผมส่วนผมนะครับฝากพี่ๆด้วยปิดคลิปให้กูด้วยครับผมไปก่อนแล้วครับผมฝาก500ไลค์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันฟาร์มประดับน้องๆประดับ legend มาเดี๋ยวจะเอามาขิง